ขอบคุณทุกคนขอบคุณทุกกำลังใจนะวันนี้จัดงานที่บ้านครับขึ้นบ้านใหม่พรุ่งนี้อ๋อเหรอโอ้ ดีจังเลยนะ ก็ขอให้งานผ่านพ้นไปด้วยดีนะคะขอให้มีความสุขนะ ขอให้อยู่แบบร่มเย็นนะขอให้เฮงๆรวยๆปังๆนะคะพี่ต้นค่ะ ขึ้นบ้านใหม่แล้วนะโอ้อยู่ที่อยู่แถวไหนคะอยู่แถวไหนพี่ต้น อยู่แถวไหนคะ จัดใหญ่ไหมอ่ะยายไก่ยายไก่สวัสดีค่ะสวัสดียายไก่และชีวิตที่เก้าสวัสดีค่ะอุ้ยคุณก้าวมาวันนี้ฝนตกแน่เลยคุณก้าวมา วันนี้พรุ่งนี้ไม่ค่อยว่างนะคะอ๋อไม่เป็นไรตามสะดวกตามสบายเลยค่ะพี่ต้นตามสบายเลยนะคะ ก็ขอให้งานผ่านพ้นไปด้วยดีนะคะสวัสดียายไก่ค่ะสวัสดีค่ะอ๋ออยู่ยโสธรใช่ไหมอ๋อทางโน้น ทางโน้นเห็นว่าพายุกำลังจะเข้านะคะก็เตรียมตัวเตรียมใจนะอยู่เย็นเป็นสุขครับน้องต้นนะคะนะยายไก่ก็สวัสดีชีวิตที่เก้านะคะขอบคุณชีวิตที่เก้าน้องเก้านะคะขอบคุณที่แวะเวียนมาส่งกำลังใจค่ะขอบคุณค่ะยินดีต้อนรับนะคะ ไม่เจอน้องก้าวนานมากเลยนะ เออจริงๆไม่เจอนานแล้วนะ น้องก้าวนี่เป็นสายเปย์นะทุกคน <laughs> อ่าน้องก้าวก็เริ่มทักทายเพื่อนๆนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณน้องก้าวที่มาส่งกำลังใจนะคะ พี่นานครสวัสดีเจ้าเจ้านั่นง่ายกำลังครึ้มและลมเลยนั่นเขาบอกว่าพายุจะเข้านะก็เตรียมตัวนะหาอะไรอ่ะมุงดีๆนะเออเตรียมตัวเตรียมใจนะคะพี่นานครสวัสดีเจ้าสวัสดีเจ้าผมไม่ได้ไลฟ์นานแล้วครับใช่ไหมเออถึงว่าพี่วันไม่เห็นเลยนะปกติจะเห็นน้องก้าวขึ้นนะก็เก็บชั่วโมงนะเดี๋ยวเผื่อว่ากลัวงูกินหางนะคะน้องทีสวัสดีครับสวัสดีน้องทีครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับนะคะสวัสดีครับน้องทีก็จะร้องเพลงนะทุกคนนะคะอยาก ฟังน้องทีร้องเพลงก็เข้าไปฟังได้ น้องสุพรรณสวัสดีเจ้าสวัสดีเจ้าสวัสดีเจ้าอ่าทักทายน้องสุพรรณตัวเด้อขอบคุณเจ้า อืมทักทายกันนะขอบคุณค่ะ เขียนชีวิตที่เก้าเลยนะ channel นะคะอ่า อ่าน้องสุพรรณวันนี้น้องสุพรรณก็มานะเออ <laughs> อ่า ลูกนกก็มานะพี่นันนครกับมานะเป็นจะได้เหนือห้อนก็ <laughs> สวัสดีเจ้าสวัสดีเจ้าอ่าลูกนกก็มาสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ไม่ได้ไปหาน้องสุพรรณนานแล้วนะอ่า ขอโทษด้วยนะคะต่างคนก็ต่างไม่ค่อยว่างกันนะน้องสุพรรณก็ไม่ค่อยได้ได้ขึ้นใช่ไหมช่วงนี้ไม่ค่อยเห็นนะขอบคุณยายไก่นะคะยายไก่พี่น้องนาฏนะคะวันนี้เอาข้าวเหนียวมะม่วงมาให้ชมให้ดูด้วยนะเออน่ากินนะคะไว้ว่างๆทำกินมั่งก็ดีนะยายไก่นะไม่ต้องไปซื้อนะแพง <laughs> ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณคนข้างบนด้วยนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณกำลังใจกดไลค์กดเลิฟให้นะคะ ขอบคุณน้องทีค่ะ ขอบคุณยายไก่นะคะ พี่นันนครไม่เห็นมีคลิปเลยช่วงเนี้ย เออน้องไปดูอยู่นะ ก็เลยไปดูอันข้างล่างนะคะก็ไปเปิดทิ้งไว้ให้นะก็ไปเปิดทิ้งไว้ก็ปล่อยให้มดมันไต่ยั่วเยี้ยไปแหละ <laughs> ยายไก่ผ่านแล้วก็มาให้กำลังใจพี่วันได้ใช่ไหมเออดีใจด้วยนะคะอ่ายายไก่ผ่านแล้วนะคะยายไก่ก็เริ่มทำคลิปเลยนะคะเพราะว่าส่วนใหญ่ที่ได้ก็น่าจะเป็นคลิปนะเพราะว่าการไลฟ์เนี่ยก็ไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะคะพี่สามารถก็มาสวัสดีพี่สามารถค่ะสวัสดีค่ะทักทายพี่สามารถกันนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณพี่สามารถนะคะ น้องใช่ไหมเออเขาบอกว่าอย่าเรียกพี่นะอย่าเรียกพี่เป็นน้องนะอ่ะโอเคนะคุณเรียกคุณสามารถดีกว่านะโอเคนะคะขอบคุณคุณสามารถนะคะขอบคุณค่ะ ยายไก่ยายไก่เมื่อวานได้ไหมอ่ะเออนี่ <laughs> มันมี <laughs>